โอเคทุกคนเปิดคลิปสักที แม่งเน็ตไม่มี อันนี้ก็จะจะสามทุ่มสี่ทุ่มแล้วนะเพิ่งอัดคลิปเนี่ย คือกูลืมจ่ายค่าเน็ตเขา เน็ตดับ <laughs> ไม่มีเน็ตเล่นเหมือนหายใจไม่ออกอะแต่ละวัน <laughs> อยู่ไม่ได้จริงๆทุกคนก็คือผมมีแค่เน็ตกล่อง ผมไม่มีเน็ตโทรศัพท์ เกือบตุยฮะอืมทำอะไรไม่เป็นเลย ไม่มีเน็ตเล่นซื้อติดโซเชียลติดเกมไง ทุกคนน่าจะเป็นเหมือนผมนะ ผมบอกไว้ก่อน ไม่มีเน็ตนี่คือมึงไม่รู้มึงจะทำอะไรดีอ่ะ แต่ละวันหุย มันให้รับอะไรเนี่ย หมวกกันน็อกเด็กแว้น <laughs> แล้วก็โอ้เท่นะเนี่ย แล้วก็ดาบมีดาบฟรีด้วยว่ะทุกคน Free Fire มันแจกของเยอะมาก เนี่ยไม่ไม่จำเป็นต้องสายเติมก็มีของเล่นมีของแจกนะครับ แค่ทุกคนแค่ login เพียง เจ็ด วันเนี่ย login ครบ เจ็ด วันทุกคนก็จะได้รับแล้ว นี่เขาโปรโมท Free Fire ทำไมวะนี่เขาไม่ได้จ่ายกูเว้ยแต่ผมรัก Free Fire ครับ แต่ในวันนี้เราอยู่ในรายการเรารักเลโก้เอ้ยเอามามาเปลี่ยนคอนเซปต์อันนี้รายการเรารัก Free Fire นะครับ แต่ไม่มี intro นะ แต่ก็จะแต่งตัวแบบเป็นเลโก้นิดหน่อยผสม Free Fire แต่ก็เพิ่งมาเล่นแหละเนาะเออ Free Fire ผมเพิ่งมาเล่นได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์กว่าแล้ว เออผมรู้สึกว่าถ้าเราเล่นโหมด rank จัดอันดับธรรมดาเนี่ย มันจะเจอแต่ bot แล้วก็ยิงแต่ bot มันก็ฝีมือไม่ค่อยพัฒนาเท่าไหร่ แต่ bot บางตัวเนี่ยแม่งยิงทะลุ ice wall กูงงเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะเล่น สี่สี่ โหมดลง rank กัน อันนี้น่าจะไม่เจอ bot นะครับ
Okay.
มากดเลย ในที่สุด มันก็มาสักที รอเป็นชั่วโมงเลยเฮียกว่าจะหาเซิร์ฟเจอเนี่ย นานชิบหาย เจอหนึ่งตัวข้างหน้า เอาให้เพื่อนไปลบตอนไหนดีให้เพื่อนเกินไปว่าเอ้ยมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน ชุบชุบชุบอ้าวเฮ้ย รอบนี้เราจะซื้อปืนอ่าปืนกลเอ้ยหรือว่าปืนยิงไกลวะเอาปืนนี้แล้วกันทั้งกลทั้งไกลได้หมด เอ้ยเอาเฮ้ยคืออะไรวะกูโดนโปรหรือเปล่าวะเนี่ยเอาแล้วไอ้นี่ไอ้นี่วิ่งอัดหมอกเลือดไม่ลด snipe กันตานี้มาโปรน่าจะแพ้ snipe นะผมว่าเพราะว่าเหรอวะไม่น่าใช่แล้วกูว่าโปรมันน่าจะแบบ อืมมันมันถ้ามันจะทำอะไรคือมันทำได้หมดเดี๋ยวรอบนี้ผมจะไม่โผล่หัวออกเลยนะครับดูดิมันจะยิงผมได้เปล่า ตรงนี้ มึงดู โอ้โหล้มหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเอาเอา กูโดนโปรเพื่อนฝั่งตรงข้ามโปรหรือเปล่าอ่ะมันยิงโดนเราได้ไงวะเราอยู่ในบ้านอ่ะเมื่อกี้นี้
Oh my god! Wow!
นายว่ามันโปรหรือเปล่าเบอร์สาม เออน่ะเห็นไหมน่ะล้มหนึ่งแล้วน่ะมาได้ไงวะ น่ะล้มล้มสองเฮ้ย หลังเพื่อนหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
เดี๋ยวนะยังไม่ได้เห็นตัวเลยล้มได้ไง
คือยังไม่เห็นตัวล้มได้ไงนี่นะครับทุกคนผมไม่รู้ว่าตัวไหนโปรนะผมแม่งสิบคิวเลยเหรอไอ้เฮียนี่หรือเปล่าเนี่ยแมท สี่ เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ สี่ กูได้คอนเทนต์ละคลิปนี้ กูโดนโปรกูโดนโปร กูโดนเกลียน
เฮ้ยกูโดนเกลียนกูโดนเกลียน
ขออีกตานะครับตานี้ยังไม่หนำใจ คือแพ้สี่ตารวดเลยอะตาเนี้ยก็ฝาก จี เอ็ม ทำงานด้วยนะครับอืมอย่าให้ผมได้ลงมือ จี เอ็ม ต้องไปแบนมันนะบอกไว้ก่อนไอตัวเมื่อกี้เนี่ยเออผมลืมดู ไอ ดี มันด้วยไงว่า ไอ ดี มัน ไอ ดี อะไรวะแต่ก็มันคงไม่มีเงินเติมซื้อเปลี่ยน ไอ ดี ซื้อมันหรอกมั้งอืมน่าจะแบบแบนได้แหละ จี เอ็ม แบนฝากแบนมันด้วยนะครับ ขอเล่น เอ็ม ห้าร้อย นะครับนี่นี่ปืนยิงหัวปืนยิงหัวดีๆนี่เอง ดูสิว่า มันจะโกงแค่ไหนเห็นคนอื่นเขาเล่นแม่ง เอ็ม ห้าร้อย ดึงหัวง่ายซะเหลือเกิน ฝึกเป็น อาร์ ยู เค นิดหน่อยเจอหนึ่งตัวข้างหน้า เฮ้ยสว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 ย ทำดีเพื่อนทำดี
Kill.
อุ้ยเพื่อนเราโคตรโหดตานี้ที่หนึ่งซัวเพื่อนเพื่อนตาเมื่อกี้เราเจอโปรด้วยอ่ะมันมาเล่นโปรแบบโปรล็อกเป้าอ่ะเพื่อนโปรมองเห็นทางไกลด้วยอ่ะอยู่ดีวิ่งมาแล้วก็ซาแตกเลย เฮ้ยแมปนี้ผมจำได้นี่ว่าเป็นแมปที่พี่มารีเล่นกับไอเด็กเด็กคนหนึ่งหรือเปล่ามันอยู่เทิงมันอยู่เทิงอ่ะ <laughs> เอ้าแล้วไปล้มหนึ่ง เพื่อนเพื่อนเพื่อนอยู่ข้างบนข้างบนหมดเลยเพื่อนข้างบนหมด มันขึ้นบนหมดเลย airdrop หนึ่งตัว อยู่ airdrop หนึ่งตัว อุ้ยเพื่อนเราสามัคคีกันนะเนี่ย
First blood.
ซ้ำก่อนเลย มันอยู่เทิงมันอยู่เทิง ว้าวอุ้ยทุกคน นี่เราอยู่กับสมรภูมิรถเอ๊ะสมรภูมิรบ สายเลือด อาร์ ยู เค ล้วนๆเลยนี่หว่าดูจากการแต่งตัว มีกูคนเดียวในนั้นที่สายเลือดเลโก้ เฮ้ยข้างหน้าหนึ่งตัว เจ็บเจ็บเพื่อนเจ็บเข้าเข้าหัวหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด แตกหนึ่ง
First blood.
อุ้ยเพื่อนเราโคตรโหดเลยตอนนี้
Double kill.
ยืนแอคกูไม่ต้องทำเชี่ยแล้วตอนเนี้ยเอาเฮ้ยไม่เป็นลบได้ไงเอาดูดิ เรามาช่วยแล้วเพื่อน
Triple kill.
มาไม่ทันอีกแล้วกูและรอบนี้ผมจะเล่นสไนผมจะเล่นสไนสองปืน โอ้เพื่อนเราวิ่งช้าเลยว่าอย่างเอา เพื่อนกูอย่างเอา อุ้ยล้มหนึ่ง เอาจัด เอาชาด
ไปคุยกับลากมะม่วง Easy
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งกูก็แม่นเหมือนกันนะเนี่ย sniper อุ้ยเลือดโอ้โหแม่งหมอกอย่างแรง โดนหมอกทีมีสะดุ้ง ตอบเป็นว่าเล่นเลยแล้วก็สุนเกือบหมด เฮ้ย
Double kill.
กูจะไม่เล่นสไนอีกรอบหนึ่งสไนกูไม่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 แม่นเลยหรือต้องใส่แว่นออฟตัสวะ
ตัดพ่อตัดแม่มึงอะ
เออผมลืมใส่แว่นออฟตัสกูว่าแล้วยิงไม่ค่อยโดน มา แว่นออฟตัส ถ้ามันดูมองมองไว้โอ้โหเพื่อนเราเก็บเป็นหนึ่งคิวแล้ววะอุตส่าห์ยืนเฉยๆโง่ๆ อย่าให้กูได้เอาจริง อย่าให้ได้เพื่อนกูได้เอาจริงเท่านั้นแหละมา มันแปลกๆเลยเนี่ยเฮ้ย ทำไมเหลือสองสาม มันจะพุ่งหัวออกมาเลย อุ้ย อีเหี้ยโอเคแตกหนึ่งอยู่ เอาเฮ้ยเพื่อน เพื่อน
Double kill.
กูจับไม่แม่นเลยพอกูจะไปเล่นสไนอีกรอบ ปืนไหนที่มันลากหัวคมๆมาคนดูผมว่าผมถนัดปืนไกลมันต้อง เอ็ม โฟร์ นี่ เอ็ม โฟร์ สาม แล้วก็อัพกรอบมาหนึ่งที มา แต่เมื่อกี้กูซื้อไอวอลมาสามลูกกูไม่ได้กดใช้เลยนะเอาหน่อยเอาหน่อย ล้มหนึ่ง ล้มสองเอ้า เพื่อนเพื่อนซ้ายมือซ้ายมือ ซ้ายมือซ้ายมือเลยมันล้มหมดเอาเพื่อนเอา อุ้ย เอาจัด แซมมันต้องได้แซมว่ะเหลือตัวสุดท้ายแล้วเพื่อน ใครมันสับสไนไว้เฮีย ว่าไอ้นี่เหรออู้สไนใส่เติมเลยนี่หว่า มาตรงในที่หนึ่งนั่นแหละ นั่งชิวๆรอรับรางวัล ไม่ได้การละทำไมลูกทีมกูเหลือหนึ่งคนวะเนี่ย
Double kill.